ทวนทนคำมีศรี เรียวหนวดเหล็กนี้ที่คิดถึง หลายคนยกให้เขาเป็นชาบรอนสันเมืองไทย ชาบรอนสัน คนที่เป็นนักแสดงชาวลิทัวเนียอเมริกัน หนังยุคคาวบอยนั่นเอง ทวนทนคำมีศรีภาพจำของเราก็คือ ชายร่างสูงสวมแว่นตาดำ เป็นคนสวมแว่นที่เรากลับรู้สึกว่าเราเห็นแววตาของเขา หนวดเคราดุเข้มหน้าเกรงขาม ปรากฏในหนังไทยตั้งแต่ยุค 70 ถึง 80 เป็นต้นมา เห็นหน้าดุๆอย่างนี้ แต่บทที่ได้รับส่วนมากมักเป็นฝ่ายธรรมะ เป็นพระเอก เป็นตัวเอกของเรื่อง เป็นตำรวจสายสืบนอกเครื่องแบบฝีมือดี เป็นจ่า เป็นหมวด ที่คอยช่วยเหลือพระเอกติดตามไล่ล่าเหล่าร้าย ด้วยฝีมือฉกาจฉกรรจ์ หรือแม้กระทั่งเป็นตำรวจที่ไล่ล่าพระเอกเสียเองก็มี ทวนทนคำมีศรีหรือลุงหน่อยป้าหน่อยของใครๆหลายๆคน ถือว่าชื่อเสียงของเขาอยู่ในระดับตัวเอก ภาพบนใบปิดโปสเตอร์หนังเป็นภาพใหญ่ เสมอกับภาพพระเอกหรือเกือบๆจะเท่ากับภาพพระเอกเลยทีเดียว หน้าโหดทรงโจรแบบนี้ จึงไม่ใช่คำอธิบายตายตัวว่านักแสดงคนนั้นจะเป็นดาวร้ายหรือเล่นเป็นดาวร้ายเสมอไป ข้อมูลประวัติชีวิตส่วนตัวของทวนทนคำมีศรีมีน้อยนิด เรารับทราบรับรู้แต่เพียงว่าเขามีผลงานฝากไว้ในโลกบันเทิงภาพยนตร์ไทยมากมาย ทุกเรื่องเป็นที่จดจำชื่นชอบชื่นชมของบรรดาคอหนังแฟนพันธุ์แท้ทั้งหลาย หนังไทยมีมนต์ประหลาด ถ้าลองได้ดูจนจบสักเรื่องสองเรื่องแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหนังแนวไหน จะต้องขวนขวายติดตามหาดูอีกจนได้ หนังไทยมีเสน่ห์ติดตรึงให้หลงไหล เสียงดนตรีประกอบสะกดวิญญาณจริงๆ ยิ่งเสียงพากย์อย่างรองเขามูลคดี สมพงษ์วงรักไทย จุรีโอสิริ ดวงดาวจารุจินดา ชูชาติอินทร์ยุคหลังๆก็มีมนตรีเจนอักษรด้วยแล้ว บอกได้เลยว่าเพลินจนเผลอดูยันสว่างกันเลยทีเดียว ผลงานของทวนทนคำมีศรีก็อย่างเรื่อง มือปืนผีดิบ นักร้องนักเลง สองตระกูลดิบ อีเสือเทียน นางสาวกะทิสด เจ้าสาวนักเลง วันลี เตือนใจ หนังเรื่องเตือนใจ คดีที่ไม่มีวันลืม ที่ออกฉายเมื่อปี 2522 นี้ ทวนทนคำมีศรีเป็นผู้ดำเนินสร้าง โดยทีมงานอดุลโปรดักชั่นของสารวัตรอดุลบุญเศรษฐ์และกำกับการแสดงโดยดุลพิจิตรเป็นหนังที่สร้างจากเรื่องจริง จากแฟ้มอาชญากรรมของตำรวจ ถือเป็นหนังเปิดตัวนางเอกหน้าสวยหนึ่งในสามใบเถา สุพรรษาเนื่องภิรมย์จากเรื่องนี้ทำให้เธอกลายเป็นที่รู้จัก และเป็นขวัญใจคนดูไปเลย หนังเรื่องเตือนใจ เตือนใจสมชื่อ เพราะเป็นหนังที่สร้างขึ้นเพื่อให้อุทาหรณ์สอนใจวัยรุ่นได้เป็นอย่างดี ให้ระวังเนื้อระวังตัวให้มาก อย่าไว้ใจทาง อย่าวางใจคน ฉากเด่นๆในเรื่องนี้ก็คือ ฉากที่ทวนทนคำมีศรีซึ่งแสดงเป็นตำรวจ จับฆาตกรกดหน้าลงที่ซองเก็บศพของเตือนใจ ดูแล้วสะใจสะเทือนใจมากครับ อีกฉากที่น่าประทับใจก็คือ ฉากที่ทวนทนคำมีศรีที่แสดงเป็นตำรวจกำลังสอบสวนเครียดผู้ต้องหา เขาแสดงได้เหมือนตำรวจนอกเครื่องแบบอย่างสมบทบาทจริง ๆ ยุคที่หนังไทยเฟื่องฟู คือนับตั้งแต่ปี 2514 เป็นต้นมา มีพระเอกที่แจ้งเกิดเป็นดาวดวงใหม่มากมาย ค่ายนั้นค่ายนี้มีพระเอกนางเอกในสังกัดเป็นของตัวเอง คอยสร้างงานป้อนงานให้ และยังให้อิสระนักแสดงสามารถรับเล่นค่ายอื่นได้ด้วย อย่างค่ายละโวภาพยนตร์ ที่พระเอกสรพงษ์ชาตรีสังกัดอยู่ ก็ให้อิสระในการรับงานของนักแสดงได้อย่างเต็มที่ ดาวร้ายเองก็ผุดขึ้นมากมายเป็นดอกเห็ดหน้าฝน แม้ไม่มีต้นสังกัดคอยดูแลชัดเจนอย่างพระเอกนางเอก แต่ถ้ามีความรับผิดชอบต่องานต่อเวลา อ่อนน้อมถ่อมตนเสมอต้นเสมอปลายแล้วล่ะก็ จะสามารถมีผลงานต่อเนื่องสม่ำเสมอเช่นกัน เมื่อดาวร้ายมีมากมายล้นจอ กฎของความอยู่รอดอย่างหนึ่งก็คือ ต้องสร้างความแตกต่างให้กับตัวเองให้ได้ ไม่ว่าจะเป็นทางกายภาพ คือไว้หนวดไว้เคราไว้ทรงผมหัวโล้นผมยาว หรือไม่ก็ต้องเป็นประโยคหรือวลีฮิตติดปาก คนดูถึงจะจำได้ ถือเป็นจุดขายได้ดีและได้มากทีเดียว ทวนทนคำมีศรีก็เช่นกัน จุดขายของเขาก็คือ หนวดเข้มเคราครึ้ม และแว่นตาดำสุดเท่ของเขานั่นเอง พอได้รับบทเด่นบ่อยๆ ภาพของเขาจึงสถิตในความทรงจำของคนดูได้ไม่ยาก ด้วยความสำเร็จจากหนังเรื่องเตือนใจ จึงมีการสร้างเตือนใจภาค 2 ขึ้นมา ในชื่อเรื่องว่า ไอ้หนวดเหล็ก และไอ้หนวดเหล็กนี่เอง คือหนังที่เด่นและสร้างชื่อให้กับทวนทนคำมีศรีมากที่สุด เรื่องไอ้หนวดเหล็กเป็นหนังที่สร้างจากแฟ้มคดีอาชญากรรมตำรวจอีกเช่นกัน หนังประสบความสำเร็จอย่างท่วมท้น ได้นวรัตน์ยุคตนันมาประกบกับอรัญญานามวงศ์มีทวนทนคำมีศรีรับบทเป็นไอ้หนวดเหล็ก ทวนทนคำมีศรีเพิ่งศึกษาจบระดับด๊อกเตอร์เมื่อปี 2564 นี่เอง เป็นเรื่องน่ายินดีและประทับใจยิ่ง เพราะเขาจบการศึกษาระดับด็อกเตอร์ ตอนอายุล่วงเข้าไป 80 กว่าปีแล้ว ปัจจุบันอายุ 82 ปี สุขภาพยังแข็งแรงทั้งกายและใจ ทวนทนคำมีศรีไอ้หนวดเหล็กที่คิดถึง ขอให้มีความสุขมากมายครับ